8 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับทุเรียนต้นที่อยู่ข้างหน้านั้นเป็นพันธุ์หมอนทองอายุ 7 ปีกว่าครับณวันนี้ถือว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าทุเรียนต้นนี้ มีการออกดอกออกมาแล้วก็ดอกเขาบาน พอดอกบานเป็นหางแย้เจอฝนตกมา 2 วัน รวมทั้งกำลังแตกยอดอ่อนออกมาทั้งต้น ณขณะนี้นะครับปรากฏว่าหางแย้ของทุเรียนต้นนี้ได้ร่วงหล่นลงมาทั้งหมดครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะครับ คือไม่เหลือเลยนั่นเองนะครับ นี่ดูสภาพของหางแย้นะครับ เนี่ยเหลือแต่ร่องรอยของหางแย้ทั้งหมดนะครับ เขาร่วงออกมา อยู่บนต้นที่อยู่ข้างบนนั้นก็ร่วงมาทั้งหมดแล้วครับ ที่เหลืออยู่ขณะนี้ก็คือใบอ่อนยอดอ่อนเท่านั้นที่เหลืออยู่บนต้น นะครับ ข้างล่างนี่ก็คือนี่ครับสภาพดอกสภาพ หางแย้ที่ร่วงหล่นลงมาแล้วก็กวาดออกไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้ตอนที่เขา หางแย้ร่วงเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว มันก็จะมีดอกรุ่นน้องออกมาเยอะแยะเช่นกันนะครับ แต่ว่าเราได้รูดดอกรุ่นน้องออกไปทั้งหมดแล้วเนี่ยครับดอกรุ่นน้องที่ยังหลงเหลืออยู่ นี่ครับ เราก็รูดออกสาเหตุที่เรารูดดอกรุ่นน้องทิ้งไปก็เพราะว่าต้นนี้คงจะ ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกในฤดูกาลนี้ ถ้าเราเอาดอกรุ่นน้องไว้นะครับ กว่ารุ่นน้องเขาจะสุกก็จะใช้เวลาอีกนานหลายเดือนนะครับ 6 เดือนข้างหน้า รวมทั้งขณะที่รุ่นพี่เนี่ยครับที่เหลือแต่เฉพาะหางแย้เนี่ย <laughs> ขออภัยที่เหลือเฉพาะขั้วเนี่ยกว่าที่หากว่าเรานับเวลาของเขาตั้งแต่วันที่ออกดอกมาจนถึงวันเป็นหางแย้เนี่ยก็ไม่น้อยกว่า 2 เดือนแล้วนะครับ ดีไม่ดีก็น่าจะรวมทั้งหมดละ3 เดือนนะครับ กว่าจะมาถึงวันที่หางแย้เขาร่วงทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอารุ่นเลี้ยงรุ่นน้องไว้อีกก็จะใช้เวลาต่อไปข้างหน้าไม่น้อยกว่า 6 เดือน ก็เท่ากับว่าการที่ทุเรียนต้นนี้ใช้เวลาในการเลี้ยงลูกตั้ง รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2นี่ใช้เวลา 8 เดือน 9 เดือนก็จะทำให้ต้นโทรม ดังนั้นเราก็เลยเอาออกนะครับ เอาดอกรุ่นน้องออกไป ตั้งใจ บำรุงรักษาต้นนี้ไปในฤดูกาลหน้าจะดีกว่านะครับ ส่วน ฤดูการผลิตปีนี้ถือว่าฟาวไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามองดูภาพรวมระยะไกลก็จะเห็นว่าใบอ่อนรุ่นแรกที่เขาแตกออกมานี่ก็เริ่ม ที่จะเขียวขึ้นแล้วเริ่มที่จะเป็นเพสลาดแล้วนะครับ ก็สรุปว่าปีนี้ไม่ได้นะครับสำหรับ ทุเรียนต้นนี้นะครับร่วงไปหมดเลยนะครับเอาต้นไว้จะดีกว่านี่ครับเรากวาดใบไม้เราก็ใส่มูลวัวมูลควายที่หมักเสร็จแล้วนี่เอามาใส่นะครับเพื่อที่จะบำรุงรากเอายอดต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ